อ่าสวัสดีครับผม วันนี้มาเจอกับหลวงไก่รอบ สิบห้าจุดสามศูนย์ นะครับผมอ่าหลวงจะมาก่อนเวลาเสมอนะครับอ่าแล้วหลวงจะให้พิมพ์ เค เอฟ ซี อ่าพิมพ์มาเลยนะครับ เค เอฟ ซี ขอหนึ่งร้อยคนนะครับอ่า นี่หลวงมา สิบห้าจุดสองสอง นะครับอ่าก่อนแปดนาที อ่าดูเลยครับดูเลยครับ ว่าตามหลวงเยอะแค่ไหนนะครับ อ่าคนที่มารอหลวงในกลุ่มนะครับอ่ากลุ่มหลวงเนี่ยจะมี สามพันเจ็ดร้อยสิบห้า คนนะครับตอนนี้อ่า ดูเลยครับอ่า สิบห้าจุดสามศูนย์ เราจะเริ่มกันนะครับผมอ่า มาดูครับนี่นะครับนี่เป็นบาคาร่า เอ็ม หนึ่งหกแปด นะครับตอนนี้ทุนหลวงใส่ไปแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับอ่า แล้วเราก็มาเข้ามาเลยครับแล้วหลวงจะหาห้องครับผม หลวงขอหาห้องขอนไพ่ดีๆนะครับ อ่า หลวงขอเลือกห้องก่อนนะครับ โอเคเจอแล้วครับ แล้วก็ปรับเป็นอ่า สามร้อยถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ เราปรับวงเงินก่อนเพื่อที่จะบริหารหน้าตักได้ โอเคนะครับ โอเคจากนั้นเราก็เข้าไปเลยครับ ตั้งแต่หลวงเจอ เอ็ม หนึ่งหกแปด มาหลวงก็ลืม เอส เอ เลยครับผมเพราะว่ามันเล่นง่ายกว่าขอนไพ่มันจะดูง่ายกว่าครับ อ่า จากนั้นหลวงก็พิมพ์บอกห้องนะครับ บี ซี เจ็ด อ่า บี ซี เจ็ด โอเค โอเค บี ซี เจ็ด นะครับ หลวงจะบอกกันว่ารอเปิดนี้นะครับ อ่า รอเปิดนี้เดี๋ยวเราจะจัดกันเลยนะครับ รอเปิดนี้เดี๋ยวเราจัดกันเลยนะครับผม หลวงขอเลือกชิปไว้ก่อน โอเค ทุกครั้งเวลาเล่นตามหลวงนะครับอ่าคุณต้องมีเงินทบสี่ไม้นะครับ อ่านี่หลวงจะบอกตารางการเดินเงินให้เสมอนะครับผม อ่า เริ่มเลยครับผม เงินไม้หนึ่งครับผม เงินไม้หนึ่งครับผม อ่า หลวงก็ใส่ไปเลยครับ หนึ่งพัน บาท น้ำเงินไม้หนึ่ง โอเค กดยืนยัน โอเคครับผม มาลุ้นกันเลยครับผม น้ำเงินไม้หนึ่ง อ่า อ่า หลวงขอดูขอนไพ่ก่อนนะครับ อ่า โอเค เราเจ็ดชนครับผม ชนนะครับ อ่า หลวงก็บอกในกลุ่มว่าชนนะครับผม ชนแล้วก็ย้ำน้ำเงิน อ่า ย้ำน้ำเงินติดเสมอครับผม ย้ำน้ำเงินติดเสมอ อ่า หลวงก็แทงไปเลย น้ำเงิน หนึ่งพัน อ่า เสมอ หลวงแทงด้วย ห้าร้อย โอเคอ่า น้ำเงินสาม น้ำเงินหกครับผม แดงสี่นะครับ ชักสองมาแล้วก็กิน อ่า บวกหนึ่งครับผม ตอนนี้บวกหนึ่งแล้วนะครับผม บวกหนึ่งแล้ว อ่า บวกหนึ่งแล้ว เราจะได้กำไรมาห้าร้อยบาทนะครับ อ่า ไปยังไงต่อ บวกหนึ่งแล้ว อ่ะ เราไปน้ำเงินต่อครับผม เงินหนึ่งครับผม อ่า เงินหนึ่งครับผม เราก็แทงต่อครับ หนึ่งพันบาท อ่า โอเคครับผม ที่สำคัญเลยเราต้องบริหารหน้าตักให้ได้นะครับผม เรามีเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน หลวงมีเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยครับผม หลวงก็จะบริหารหน้าตักนะครับ